สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สังฆังนามามิกราบหนึ่ง คุณแม่ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยายฉันเพราะฉันเป็นเด็กดีอ่าต่อไป
ประสานก็น้องรักนะคะ วันนี้ท่านผู้สมัครมาด้วยตนเองค่ะมาขอคะแนนกับท่านประธานวัชรีที่เคารพรักพี่ดำจ๋าอ่ะเราลงตรงนี้เลยนะคะ ลงเพื่อพบท่านประธานพบท่านกรรมการ สวัสดีค่ะพี่น้องทหาร สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ
ดีครับลุงพี่ครับขอบคุณมากนะครับ สบายดีนะนะ แล้วก็ลุงนะขอบคุณมากขอบคุณมาก ภาพน้ำนะใช่ไหม เพราะตอนนั้นก็ประมาณได้กี่
สิบวัน
อืม
สิบวัน
ครับ
เพราะน้ำเนี่ยมันจะมาจากในคลอง
ด้านหลัง
คือดันเข้ามา
พ่อแม่มาฝากไว้ใช่ไหมครับ
ครับ พ่อแม่ไปทำงาน
ก่อนวัยเรียนก่อนวัยเรียน โอเคลากเขาบอกให้ลากเส้นนี้ก่อนนะลูกนะเส้นตรงเนี่ยอันนี้หมายเลขนั่นแหละนั่นแหละ อ่ะถูกต้องอ่ะอ่าไม่ใช่ยังยังยังลูกยังลูกอ่ะโอเคเอางี้นะลูกนะนี่นี่นี่ดูนี่ลูก นี่ครับดูนี่ครับดูนี่ครับ ตัวเคเนี่ย อุปกรณ์เหล่านี้ยังขาดอีกเยอะไหม อ่า
ไหนเท้าชิดกันเท้าชิดกันก้มหัวลงมาสวัสดี
ก้มหัวลงมาครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับนะลูกนะเออ เรียงกัน ถ้าเย็นๆแม่ก็ก็กลับมารับ โอเคลูกขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ โอ้ ขึ้นเป็นเด็กดีหมดอ่ะ นะลูกนะ
นี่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 ยายนี่
มาดูจะมาดูเรื่องเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมนิดนึงเออไม่มีแล้วน้ำท่วมไม่มีแล้วเลิกเลิกพูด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  ก็เรื่องนโยบายคนยุ่งก็ก็ทำทำทำเต็มที่
สวัสดีค่ะไม่ทำได้คือ